บ่าวเป้มาทำงานในประเทศไทยนี่บ่าวเป้มีความรู้สึกจั่งใดเนาะ กะสิมาตอบให้ว่าความรู้สึกแรกๆก็คือ ภูมิใจพี่น้องเอ้ย ภูมิใจที่ได้ก้าวเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยเนี่ยก็คือภูมิใจเนาะ ภูมิใจย้อนหยังก็คือ ภูมิใจย้อนมีเวียกมีการมีงานได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเป้เชโน channel พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระเนาะ มาเล่าสู่พี่สู่น้อง สู่ป้าสู่ลุง สู่พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนฟังนำกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ก็มาในบรรยากาศเลิกการเลิกงาน ยามพักผ่อน ยามเที่ยง เวลาพักผ่อนของพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเนาะ หลังจากที่เลิกการเลิกงานก็หาเวลาว่างๆ หาเรื่องมาเล่า มาโอ้มาลมนำพี่นำน้อง เพื่อผ่อนคลายจากการทำงานมาเมื่อยๆ ก็หาแนวมาเล่า มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องมี FC ถามบ่าวเป้เข้ามาว่า บ่าวเป้มาทำงานในประเทศไทยนี่ บ่าวเป้มีความรู้สึกจั่งใดเนาะ กะสิมาตอบให้ว่าความรู้สึกแรกๆก็คือ ภูมิใจพี่น้องเอ้ย ภูมิใจที่ได้ก้าวเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยเนี่ยก็คือภูมิใจเนาะ ภูมิใจย้อนหยังก็คือ ภูมิใจย้อนมีเวียกมีการมีงานได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามีเวียกมีงานเฮ็ดกะ มันกะส่งผลดีๆต่อเฮาเองแหละ กะส่งผลดีๆย้อนหยัง กะย้อนมีเงิน มีเงิน มีนู่นนี่นั่นน่ะเนาะ มีเงินให้ส่ง ให้เฮาได้ส่งให้ทางบ้านได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ที่เฮาได้การในการทำงานเฮากะ มันจะส่งผลดีๆต่อเฮาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็มีความรู้สึกหลายๆอย่างเนาะ สิ่งแรกๆก็คือภูมิใจแหละที่อันมีเวียกงานได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นโน่นนี่นั่นอะไรพี่น้องเนาะ แล้วก็หลายๆสิ่งพี่น้องเอ้ย ที่กะเล่าจั่งใดก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย กะสิเล่าเป็นวรรคเป็นตอนให้พ่อแม่พี่น้องฟังทีละเล็กทีละน้อยเนาะ บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะภูมิใจกับเวียกกับงานกะ เพราะว่าอีกอย่างกะเฒ่าแก่กะคนไทยครับ เฒ่าแก่คนไทยนี่ เจ้านายว่าง่ายๆซะ เจ้านายของบ่าวเป้นี่กะเป็นคนดีพี่น้องเอ้ย คนดีสำหรับลูกน้องเนาะ ดีต่อลูกน้องหรือว่าดีต่อแรงงานที่มาออกแรงงานช่วยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ โอ้ ยอมรับว่าเจ้านายก็ดีหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ว่าสิเรื่องนู่นนี่นั่นเพิ่นก็ทุกอย่างแม่นอยู่นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย คอยซัพพอร์ต คอย โน่นนี่นั่นนั่นแหละเนาะคอย support ทุกอย่างคอย สอนเวียกสอนงานสอนทุกอย่างพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็ บ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ดูแลเราอย่างดีแหละพี่น้องเอ้ยก็ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างเนาะ ก็ถือว่าโชคดีที่เราได้ก้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยหรือว่าเมืองไทยใน เมืองหลวงที่เจริญ ซะเอาว่าง่ายๆซะ ก็แตกต่างจากการทำงานอยู่บ้านเนาะมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือความภูมิใจที่ บ่าวเป้ได้ ตอบรับสิ่งดีๆจากเจ้านายมอบให้แล้วก็งานดีๆที่เจ้านายมอบให้มันก็ ส่งผลให้เราได้ มีเงินมีคำส่งให้ทางบ้านได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เราก็ภูมิใจเนาะภูมิใจที่เราได้ มีเจ้านายดีๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็มีหลายๆอย่างเนาะก็ บ่ว่าสิเป็น งานก็ถามว่าเมื่อยบ่เฮ็ด งานก็มันก็ เมื่อยแต่ว่า ผลตอบรับที่เราได้มันก็ สมควรที่เราได้เฮ็ดงานเนาะมันก็ อยู่ระหว่างกลางเนาะมันก็บ่ได้อันใดน้อยบ่ได้หลายเนาะก็ พอดีพองามพี่น้องเอ้ยก็งานก็พอเฮ็ดแล้วก็ เงินก็พอเฮ็ดคือกันเอ้ารายได้ก็พอเฮ็ดเนาะ ถามว่ารายได้ดีก็รายได้ก็ สมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่างานที่เราเฮ็ดนี่ก็ มันก็ หนักเป็นบางช่วงเนาะบ่ว่า ถึงว่าสิเฮ็ดงานอยู่ไสก็ตามพี่น้องเอ้ยถามว่าหนักบ่มันก็ งาน อยู่ไสมันก็หนักอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ที่โตเราเองว่าว่าเราสิเฮ็ดงานนี้ได้บ่ถ้าเราใจบ่สู้ ถึงว่าสิเป็นงานเบาหรือว่าสิเป็นงานบ่หนักก็ มันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เราก็ตั้งใจ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสู้ชนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละก็คือ เราตั้งใจมาเฮ็ดงานเนาะเราก็ต้อง ถ้าเราได้เข้าเฮ็ดงานปึ๊บเราก็ต้อง ตั้งใจเฮ็ดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็ สู้ชนกับงานหั้นแหละก็มีความภูมิใจเนาะที่ได้มาเฮ็ดงานก็ถือว่าดีพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเรามาแล้วเราบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ถือว่า ยุ่งยากหลายๆอย่างเลยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าได้เฮ็ดงานแล้วก็ตั้งใจสู้ เวียกสู้การสู้งานกับเพิ่นที่กับเพิ่นมอบให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆเนาะก็มี FC ถามเข้ามาความรู้สึกเป็นจั่งใดก็ ความรู้สึกก็คือภูมิใจเลยพี่น้องที่มีเจ้านายดีๆหรือว่ามีคนไทยดีๆเนาะ ถามว่า เพิ่นดีในด้านใดก็ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เว้าคือรวมๆเลยเนาะ รวมๆที่เพิ่น ความดีที่เพิ่นมอบให้ บ่ว่าสิเป็นนู่นนี่นั่นที่เล่ามาแหละพี่น้องเอ้ย ก็อันนี้ก็บ่ได้เก็บมาเล่าแบบมั่วซั่ว อันนี้ก็เว้าออกจากใจเนาะ เว้าความจริง เว้าความจริงที่ประสบการณ์ที่เฮ็ดมาเท่าซุมื้อนี้เนาะ ก็เฮ็ดงานประจำอยู่นี่ก็คือว่าอยู่โตแล้วเนาะ ก็เว้าง่ายๆก็คือเป็นงานประจำแล้วพี่น้อง เฮาเฮ็ดมานี่ก็อยู่โตแล้วเนาะ ก็อยู่ได้หลายปีแล้วเนาะ ก็จึงกล้าเว้าว่า เออ เพิ่นดีต่อเฮาอีหลี หรือว่างานนี้ก็ดีต่อเฮาอีหลี ก็ถ้าว่าเฮาเอามาเว้าแบบมั่วซั่วนี่ มันก็สิเป็นการตั๋วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ตั๋ว บ่ได้ยั่ว บ่ได้เว้านู่นนี่นั่นเนาะ ก็เว้าตามความจริงเนาะ เออ ว่าเพิ่นนี่ก็ดีกับเฮาอีหลี บ่ว่าหลายๆอย่างแหละพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นเรื่องเงินเรื่องคำก็เพิ่นก็ให้กับเฮาก็ถือว่าสมควรพี่น้องเอ้ย เว้าเป็นรายได้ก็ว่าง่ายๆก็คือรายได้ดีหั้นแหละ เอ้า ก็ถือว่าบ่ถือกับว่าได้เป็นหลายๆหมื่นเนาะ ก็ว่าง่ายๆก็พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ส่งทางบ้าน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว ก็เป็นผลดีต่อเฮาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็เฮาบ่ได้เอาความโน่นนี่นั่นเนาะ ก็เว้าตามความจริงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตอบคำถามให้เนาะ สำหรับคนที่ถามเข้ามา มีความรู้สึกจั่งใดที่ได้มาเฮ็ดงานเนาะ ก็ตอบให้แล้วเด้อพี่น้อง ก็คือภูมิใจเนาะ ที่มีเจ้านายดีๆ มีงานดีๆให้เฮ็ดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมาย คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็มาเล่าสู่พี่สู่น้อง สู่ป้าสู่ลุงฟังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระเนาะ มาเล่ามื้อนี้ก็มาในบรรยากาศเลิกการเลิกงาน ยามพักผ่อน ยามเลิกการเลิกงานของพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าคือเดิม ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าบ่าวเป้เว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ถ้าว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องก็ให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเนาะว่า เออ อันใดบ่ควรเว้า อันใดควรเว้า หรือว่าสิ่งใดที่ควรเฮ็ด สิ่งใดที่บ่ควรเฮ็ด ก็เข้ามาติเตือน หรือว่ามาบอกมาเตือน ว่าง่ายๆก็คือมาเตือนให้ สิ่งใดที่ควรเฮ็ด สิ่งใดที่บ่ควรเฮ็ด ก็ให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกบ่าวเป้เนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ร่ำๆรวยๆเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี พ่อแม่พี่น้อง ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้แหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง